สวัสดีนะครับ โอ้โห ยังรอท่านผู้ชม รถตัดหญ้า บังลิกเมสเซนเนอรี่
ส่งไปยังเนี่ย
สุดยอด
ครับผม
ส่งไปเยอะยัง
ก็
มีไซเรนด้วยนะ
ยี่สิบกว่าได้แล้วนะ
ยี่สิบกว่าตัวแล้ว
ได้
คันนี้มีเจ้าของแล้วใช่ไหมพี่
ใจเจ้าของสวนนะครับ
คันนี้อ่ามีเจ้าของแล้วครับ
ไปที่ไหนครับ
อ่าอันนี้ประจำการอยู่ที่หนองจอก
หนองจอก
กรุงเทพ
กรุงเทพที่กรุงเทพนี่นะ
อ๋
ตั้งสวนเหรอพี่
เป็น
อ
อ่าสวนมะพร้าว
อื
สวนมะพร้าว
ม
เอา
อ่า
เอาราคาก่อนดีกว่าพี่ราคา
โอ้โหสุดยอด
ราคาตอนนี้นะครับอ่าพร้อมใช้งานเลยนะ
ตอนนี้เลย
ครับ พร้อมเครื่อง
อ่าพร้อมเครื่อง
พร้อมเครื่อง
ขับได้เลย
ขับได้เลยครับลงทำงานได้เลยหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันบาท
อ่า ครับ แสนสี่แปด
หนึ่งแสนสี่หมื่น
แปดพันบาท
หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันบาท
ได้เครื่องร้อยร้อยห้าห้า
ใช่ครับครับ
อ่าหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันบาทนะครับ
ครับ คือตอนนี้ก็มีการปรับปรุงนะครับ
อ่า
อ่าที่เห็นก็คือล้อหน้า
ล้อหน้าใหญ่ขึ้นครับพี่
นะครับล้อหน้าใหญ่ขึ้นนะครับ
ล้อหน้าใหญ่ขึ้น
อืม
อ่าจากจากจากเดิมเล็กลงจากเดิมที่มันเป็นขอบสิบ
อ่า
ครับล้อหน้าใหญ่ขึ้นล้อหลังคันนี้คันนี้จะเป็นตัวพิเศษหน่อยจะเป็นล้อแม็ก
ล้อ ล้อแม็ก
ลูกค้าอยากได้ล้อแม็ก
โอ้ นี่ฮะ
อ่าเป็นล้อแม็กนะครับ
ล้อใหญ่ครับ
<laughs> เราเริ่มเลย
เริ่มเลย
แล้วก็ติดปั๊มพ่นยา
ผมติดปั๊มผมยาให้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ที่จริงมันต่อมันต่อสาลี่ได้นะพี่เนาะ
ต่อ ได้ครับได้ได้
เนี่ยเห็นไหมล่ะรถตัดหญ้านะครับบริษัท
สุดยอด
ครับ
นี่ครับบังลิกมิสซินเนอรี่จำกัดนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า สามห้าสี่ครับ
ขายทุเรียนด้วยนะ
ครับผม
ทุเรียนขายด้วยมั้ยเนี่ย
ทุเรียนขายครับทุเรียนขาย
ทุเรียนก็ขายเอง
<laughs>
คือ
เอาทุเรียนแล้วก่อน
เอาเอาเอาทุกอย่าง
ผมไม่เชื่อนะพี่ผมยังไม่ได้กินเลยทุเรียน
งั้นเดี๋ยวปีนี้ปีนี้ไปไปกัน
<laughs>
อันนี้ลูกค้าขอที่ใส่ร่มด้วย
สุดยอด
อ๋อที่ใส่ร่ม
อืม
ครับผมอันนี้เป็นหลอดใส่ร่มใส่ร่ม กันร้อนหน่อย
คืออันนี้เข้าสวนเนี่ยคือเหมาะมากนะพี่ เพราะว่ารถมันต่ำ
ครับ ใช่ใช่ครับ
เผื่อว่ารอดต้นมังต้นไม้ต้นทุลงทุเรียน
ใช่ใช่ใช่
สามารถลากลากต่อพ่วงได้
อืม นี่นะครับ
ได้ได้ได้เท่าไหร่พี่ต่อพ่วงเนี่ย
ต่อพ่วงอ่ะลูกค้าได้ละสามพันลิตรนะ
สุดยอดน่าใช้มากนะครับ
สองถัง
แสนสี่แปดพัน
สองถังที่เขาลากแต่ว่าข้างหลังมันมันอยู่ที่พื้นที่เราด้วย
อ๋ออยู่ที่พื้นที่เลยนะ
ครับพื้นที่ถ้าดินแข็ง
ก็
อ่า
สำหรับเกียร์
ก็ สองพันลิตรลากได้
สองพันลิตรลากได้
ครับเขาจะพ่นยอดมะพร้าวอ่ะเขาจะขับคน
โอ้ก็คือ
สามเกียร์เดิน
เดียว
มันสามารถนะเอาสาลี่ต่อแล้วก็ถังที่ใส่น้ำนะครับสองถัง
หน้านะครับ หนึ่งเกียร์ถอยหลัง
ครับ
พันลิตรเนี่ยน้ำใส่เต็มมาลากได้นะครับแต่ว่า มัน
สองพันลิตร
สองพันลิตรไปได้
ไปได้
สบาย
ลากซารี่ได้ด้วยอ่ะ
อ่า
พี่แล้วสมมติว่าถ้าเขาไม่เอาเครื่องล่ะ
ไม่เอาเครื่องนะครับโครง
ลูกค้ามีเครื่องนะครับผม
ตอนนี้มีกี่เกียร์นะพี่
ตัวนี้สามเกียร์เดินหน้า
สามเกียร์เดินหน้า
สามเกียร์เดินหน้า
ถอยหลังหนึ่งเกียร์
ถอยหลังหนึ่งเกียร์
ครับ
สามเกียร์เดินหน้าถอยหลังหนึ่ง
เป็นระบบคลัตช์นะพี่
ระบบคลัตช์ครับผม ระบบคลัตช์คือก็ขับเหมือนรถยนต์
อืม
ครับเหยียบคลัตช์คือนี้
เหยียบคลัตช์ก่อนใส่เกียร์
ใช่ครับใช่ คันนี้เขาสั่งมาเปิดข้างครับ
อ๋อ
เพื่อที่จะเอาหญ้าเอาหญ้าเอาหญ้าออกข้าง
อ๋อ
ครับ
สลักล็อก
ลูกค้าสั่ง สั่งเปิดเปิดอ่า
ก็คืออยากได้แบบไหนให้คุยกับพี่ก่อน
ได้ได้ใช่ใช่เราเราคือลูกค้าต้องการแบบไหนให้ให้เรานี่ก่อน
จะได้ทำตามสเปคนะครับผม
ครับ
ครับสีตอนนี้
สี
ก็
สีเลือกได้
ลูกค้า request มาจะเอาสีอะไรก็ได้
อ๋อสีอะไรก็ได้
อืมตามสั่งเลยว่างั้น
อ่า เอาเอาให้ถูกโฉลกบางทีลูกค้าบอกว่าอุ้ยสีแดงไม่ถูกโฉลกกับผม
สีเหลืองก็ไปมาได้นะครับ สีเหลืองนี่ในคลิป
<laughs> สีเลือกได้นะครับท่านผู้ชม
บางช่องอยู่มีสีเหลืองด้วยนะครับโอ้
อันนี้คือปรับระดับ
ปรับอ่าปรับระดับเหมือนเดิมครับ
อ๋อ
ตรงนี้เหมือนเดิม
ปรับระดับขอความสูงต่ำ
ครับ
ความสูงต่ำ
ของตัว อ่า
นี่ครับวางกับพื้นนะถ้าถ้าสมมติว่าเจอเจอโขดนะมันจะขึ้น
คือตอนตัดเนี่ย อ๋อ ขึ้นเอง
อ่ามัน
ขึ้นเอง
อัตโนมัติ
จะขึ้นเองโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลย
อืม
อ๋อเจอเนินนี่มันเด้งขึ้น
ครับ เด้งขึ้น
ให้ตัวได้นิดนึง
พื้นที่เอียงแบบนี้เราก็ตัดได้
อืม ตัดได้เลยพี่เอียงๆอย่างเงี้ย
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่แบงค์
ลองขับให้ดูขึ้นเอียงๆ
ครับ
ให้พี่แบงค์ตัดให้ดูหน่อย
ครับ
โอเค
นะครับ อ่า
สุดยอด
ตัวนี้เป็น แซด ที หนึ่งห้าห้านะครับ
อันนี้
เครื่อง แซด ที
เนี่ยนะฮะขึ้นที่เอียง
ลองดูนะ
เราตัดดูครับ
ยังยังไม่ได้ขึ้นใบตัดนะครับเราขึ้นที่เอียงให้ดูก่อน
อ่าอ่าอ่า
เราที่ให้ดูก่อน
การทำงานของสกี
ดู
สกีขึ้นแล้วครับ
อ๋อ นี่ มันดันขึ้นเอง
อ่า
เนี่ยครับ
เอียงได้
เอียง
โอ้ <laughs> สุดยอดอะ
เอียง
ถอยหลังได้ก็
อ่า
ไม่มีปัญหา
เรียกว่าตัดที่เอียงสามารถตัดได้
เดี๋ยวเราจะขึ้นขึ้นไปตัดนะครับ
ครับ
ตัดไปตัด นี่ตัดแบบเอียงนะครับเอียง
โอ้ตัดแบบพื้นที่เอียง
ทางถนนนะครับ
เอียงประมาณ สี่สิบห้า องศา
ที่ได้ตัดเอียง
โอ้ อย่างนี้ก็ตัดได้อะดูดิ สุดยอดอะ เนี่ย ริมถนนอย่างอันนี้นะครับ
เอียงนะครับ
เออ แน่นอน อู้
ดูตัดได้
สบายสบายนะครับ
เป็นเนินเป็นเนินปุ๊บเขาเด้งเองนะครับ
เครถ